ลงสามีนี่แหละ
เออลงนี่แหละ
เบอร์สามสนใจกับเราไหม
หนูว่าแบกพี่ด้วย
พี่ด้วย
เดี๋ยวพี่ก็นั่งปั๊มยารอ
จะมือ เขินมากเลย
ไม่เคยเลยเพราะว่าพี่
เพราะว่าพี่คว้าปืน
ตัวอย่างเก่ง
พี่ควักปืน
พี่คว้าปืนไม่ทันจริงๆเมื่อกี้เนี่ย
เบอร์สามสนใจกับเราไหม เราพร้อมจะไปตายด้วยกันนะ
จะไปตายด้วยกันแล้วอะชวนไปตาย
อุ๊ย
หัดฆ่าเขามั่งแล้วใครมาลงบ้านเดียวกับพี่วะเนี่ย
โอ้โหแล้วลง
หมู่บ้าน
หมู่บ้านมีทั้งหมู่
ใจเราตรงกัน เราไม่เจอเลยปืนนะฮัลโหล
นั่นน่ะสิ
อืม
ทำไมมันเจอ ไหนนะ อุ๊ย
เจอบอทแล้วแต่ไม่เจอปืน
รถหนู
เฮ้ยรถมันบักมาดูนี่ดิ
มันโดดลงโดดขึ้นใช่ไหม
ไปดีกว่า เบอร์สามฮัลโหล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 
เป็นของคุยไว้
ฮัลโหล my
I need a stock.
เขาไม่คุยด้วย
เขาคุยกับหนูอีกแล้ว
หนูไม่น่ารัก ใครก็ไม่อยากคุยด้วย
หนูไม่น่ารักแต่พี่รักนะ
ใครที่มีเมียแล้วอ่ะ
บอกมันบอกว่าให้ไปดูลูกหน่อยลูกหิวนม บอกให้เบอร์ดึงให้บอก
บอกให้ไป
ให้ไปชงนมให้ลูกอ่ะ
ลูกพี่ไม่ใช่ลูกผม
ลูกหิวนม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 
ตายแล้ว
หมอนไปหาคุยด้วยแล้วเนาะ
อะไรไปคุยนะ หลักน้ำลายตัวเอง เบอร์สี่เอ้ยเบอร์สี่ก็กูนี่ค่ะ เบอร์สาม
ตั้งเราตั้งเขาเตะลูก
ก็ไม่คุยกับหนูอ่ะ เสียใจ คุยกับใครก็ไม่คุยด้วย
แค่พี่น้อง
แค่พี่น้องไม่ร้องนะครับ
อืม
พอเต็มโปรเองด้วย
อะไรนะพี่
M4
Marked a location.
ผมมีเต็มเลย
ไหน
ที่ผมส่องกระบอกเลย
เอาให้พี่บอก
พี่อยู่ไหนอะ
คืออยู่โล่ง
เอายาน้ำมาแลก
ๆไม่ให้
โอ้อยากได้ยาน้ำกับหนูมีเยอะเลย
ผมงั้นไม่ให้แล้วพี่ ยาน้ำแล้ว
มีกระป๋องเดียวเลย
โอ้โห
จนคัก
จนทัก ทนาย
เบสซี่พี่ขอยาน้ำหน่อย
เออเปิดสี่แก่กับเราอีก
เบสซี่อายุเท่าไหร่ครับ
หนูเพิ่ง17 ปีเดี๋ยวต่อยปากเลย
อืม
รุ่นเดียว
มั่ว
รุ่นเดียวกันนั่งนั้นอ่ะ
โอ้โห กล้าพูด
พี่เพิ่ง18เอง
ตายแล้ว พูดมาเต็มปากเต็มค
พี่เพิ่งอายุ18เอง
ำใช่เหรอ
เออหลังจาก18พี่ก็เลิกนับไปแล้ว
จะ30แล้วนะ
พี่อย่าแฉกับพี่
คุกนะ
เห็นเงียบเลยอ่ะ เขาเงียบเลย
เขาไม่คุยด้วยเลย
เลยอะ
ใคร เบอร์สาม
คุยกับหนูอะ
อุตส่าห์คนน่ารักคุยด้วยก็ไม่ยอมคุยด้วย
พี่ก็น่ารักไม่คุยกับพี่บ้างเหรอ
ไม่
ไปคุยกับมัน
พี่รู้นิสัยหมดแล้วอ่ะไม่เอาดีกว่า
ดีดีสนุกดีพี่ชอบ
เล่นเกม
เล่นเกมแล้วมันไม่เหงา
หนูโสดนะคะ
โสดเหมือนกันครับ
หนูมีผัวแล้ว
พี่ก็มีเมียแล้วไม่เป็นไรเรามาแอบแซบกันเถอะ เฮ้ยเสียงตีน
ไม่ตายแล้วเราไปเจอกันในนรกนะพี่
ไม่เป็นไรเราก็ไปพร้อมกันอ่ะ
แต่พี่อย่าโสดโสดจริง
ไม่อะไม่
คนมีเมียลูกหูปาก
เออคนมีเมียหุบปากไป
เออมีเมียหุบปากไป
อย่าให้พูด
อะไร อะไร
ยังไม่มี
ๆยังไม่มีเลย
พี่กำลัง
พี่กำลังไปหาแฟนที่เป็นพยาบาลอยู่
จะ จะพูดอะไรพูดดีๆ stream อยู่
พี่ต้องไปหา
ต้องไปหาแฟนเป็นพยาบาลให้ได้
ประกาศรับ ภรรยาพี่ผม
ใครเป็นพยาบาล
สนใจ
สนใจเข้ามาเลย
อย่าหลงหน้ามืดตามัวเข้ามาเชียว
พี่โคนพี่อ่ะ
ตกลงคนหรือเฮีย
เชื่อไหมกูลั่นกระบาล
หนูแล้วตกลงมันคนหรือเฮีย
ฮะ
หนูบอกอุ๊ยไอ้เฮียคนตกลงคนหรือเฮีย
ฮะ
เออปล่อยมันเถอะ
เอาวุธใหม่ไม่ได้ยิน
เออช่างมันเถอะเร็วมันไป
เออหนูว่าหนูไม่แก่นะหนูตึงว่ะ
ตึงแต่หูอะ
ไม่อื่นยานหมด
จังไรวะพี่
หนังยาน หนังเหี่ยวหนังยาน เราคิดอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วพูดว่าย่น
เจตนามันส่อเสียด
เบอร์สามหนูไปด้วยกันไหม
เราเล่นกับเบอร์สามนะ
คุยด้วยเลยอะ
เหมือนมีคนมาที่บ้านตรงนั้น มีรถ
เอา ยาไม่มีสักอันว่า กระเป๋าสามเต็ม
ลืมปั๊มยาเลย
ไปดีกว่าไม่มีคนคุยด้วยเลย
คนคุยด้วยเลย
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนเพื่อนร่วมแมท เรามาคุยกันดีกว่าเราโดนเพื่อนทิ้ง
โอ้ย หนูเป็นคนขี้เหงาอะไรขนาดนั้น
อะไรนะ
หนูเป็นคนขี้เหงาอะไรขนาดนั้น
ใช่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่
แต่เหงาทุกวัน
พี่โสดนะหนู
ใครเป็นเมียเหรอเนี่ย
พี่โสดพี่โสด
ทำ
อ๋อ
ไม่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 ใช่แล้ว
มัน
ไม่มีไม่มี ไม่มี
เปิดตัวอยู่
เออก็อยากมี moment แบบคบกับคนในเกมบ้างอะไรอย่างนี้ อืม
คบกับเบอร์สาม
ไม่ได้
ให้เองนะคบกับเบอร์สาม
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอากูทิ้งอะไรวะเนี่ย
ทิ้งเหมือนอ่ะ
ผมไม่มีมือเล่นเลยอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยตก เป็นไงโดดเล่นนะ
โอ้โดนทิ้งอีกแล้วอ่ะ
ใครทิ้งใครทิ้งเองวะ เดี๋ยวพี่วิ่งกลับไปรับเลยเนี่ย
ไม่เป็นไร
ทำไมแบบไม่มีเยื่อใยขนาดนี้ ใช่สิเราไม่ใช่เบอร์สามนี่
มาถามมาถามเฮ้ย
โดดน้ำตายดีกว่า
โดดน้ำตาย
เขาเปิดใหม่แล้วเขาเปิดใหม่แล้ว
เขาเปิดตั้งนาน
เขาเปิดตั้งนานแล้วหนู
เฮ้ยทำไมมันไปนู่นได้วะ
เรียก
เฮ้ยเบอร์สามลงแล้วมอง ดำได้ใจจริง
อะไรนะพี่
เรียกแขก
เรียกแขก ไปดูข้างล่าง
พี่ข้างหน้าเรามีคน
ตรงไหนอะ
ไหน
ยิงทั้งคุยเลย
ยิงทำควยอะไร มีคานะ
แล้วพี่เล่น
แล้วพี่เล่น
ถอดไม่ได้เหรอพี่
ไม่มีตะโขบว่ะ
ไหนนะ
ให้มีคุณสี่
ใครไปแล้ว
มีใครมีคูณสี่ไหม
มี
ขอได้ไหมครับ
คนไหนขอ
ตอนระวังไปนานออกมา
รอคูณสี่จากเบอร์สี่อยู่เนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเราปั่นไปงั้นแหละ
โอ้โห
ต้องเอาระเบิดปาใส่ดู ถึงจะรู้ว่ามีไม่มี
เหี้ยไม่รู้กูเลยเหี้ยกูไม่คุยก็ได้ว่าเออไปตามยถากรรมกูก็ได้ต้องตามมาเลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมไม่เอา
I got supplies.
สวยครับ
I got supplies.
หนู
หนูไม่รอพี่
เดี๋ยว
หนูจะโดนลงโทษนะ
ยังไงอะ
เลสโซน
เลสโซน
เจนค่ะ
จ้ะ
สัตว์เดี๋ยวต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ย
เก่ายังวะ
มาดิครับ
บ้านอยู่ไหนนะ
บ้านอยู่ถนน
บ้านอยู่จังหวัดอะไร ถ้าอยู่สิงห์บุรีจะไปเผาเดี๋ยวนี้เลย นั่น
มาดิใกล้
อ้าวทำไมนะ
เอาแล้วทำไมเป็นเบอร์สามที่น็อก
ที่น็อก
อ้าวทำไมนะ แบนอย่างเงี้ยแบน แบนเลย
อย่าแบน
จะแบนผมเลย
แบนเลยเบอร์สามแจ้งแบน
ไม่ได้ทำเบอร์สาม
แจ้งแบนเลย
ผมขอโทษ
ขอโทษ
ใครวางมาแจ้งแบนเลยเบอร์สาม
เบอร์สามแจ้งแบนเลย อย่างเงี้ย
แจ้งแบนเลยเบอร์สามแจ้งแบน
ทำไมวะนะ
ทำไมวะนะ
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ
ตั้งใจให้โดนเบอร์สี่
สี่
เอ้าทำไมมาโทษความผิดด้วยกันแบบนี้อ่ะ
ก็หนูเป็นคนสั่ง
ก็หนูเป็นคนสั่งอ่ะ
เอ้า สั่งอะไร ฮะ บอกมาดิ
ไม่ถึงเลย
ไหนใครพูดเมื่อกี้นี่พี่เบอร์สองใช่ไหม
ไอ้เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งต้น
เบอร์หนึ่งพูด
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
โอ้ได้คือพวกที่ปวดหัวว่ะ
พี่โสดนะสนใจไหม
Marked a location.
ตัวหรอ
ตัว
วิ่งเข้าไปเล่น
นี่ไม่เล่นนะ
บอก
บอก
เล่นของแมปไหม เราจะเล่นจริงจังสักตาผมได้เหรอ
จริงจังอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
พี่ก็
พี่ก็จริงจังอยู่มีหนูคนเดียวเล่น
ป้องเข้าหัวนี่ นี่ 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 ทุบด้วยกระทะ
ตามแล้วออกแล้ว
อ้าวตกเฉย ฝนตกเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวเปียก
เสียวหลัง
เดี๋ยวหลังเข้าอ่ะ
เข้าบ้านดิ ตกใจ ไอ้แซนฮอกนี่ไม่มีคูณ8ใช่ไหมมีแค่คูณ6
ว่า
เรียบร้อย
เป็นไง
เป็นไง
ผมว่า
หนู ใครท
ซ้ำบอกมัน
ำซ้ำเลย
เจ๊
เจ๊ค่ะ
กูว่าแล้วกูวิ่งกูมาไม่นอนอยู่เหี้ย
มานอนอยู่
นอนอยู่ใช่ไหม
เออ เบอร์สามชื่อเขาเบอร์สาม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  ไม่อยู่
มีอีกปะ นี่พี่หน้าผมหน้าผม
Marked a location.
มีระเบิดปะมีระเบิดปะ
ไม่มี ยอมฮะ
เอา
ปลาเล่นหมดแล้วอะ
เยอะอย่างนี้ไม่ตายก็ให้มันรู้ไป
พี่เขี้ยวซ้ายมีวะ แตกแตกแตก
ซ้ายมี
ซ้ายมีซ้ายมี
น็อก
สวย
จุดพัง
ทางแล้ว
นี่ครับ
นี่ครับแน่นอน
มีเก็บเสียงด้วยวะ
ไปไหนนะ
ไปไหนนะจ๊ะ
อ่ะไปไหนแล้วเก็บเสียงผมมา
อุ้ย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 
จากไหน
จากไหน
นอนอยู่ข้างหน้าเบอร์สองอ่ะ
นอนอยู่
นอนอยู่ครับ
อย่าซ้ำ
อย่าซ้ำกู
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไหนอะ
นอนอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ แปลแล้วครบหกพี่
เบอร์สามซื้อเขา
เดี๋ยวสิ
เบอร์สามซื้อเขาอยู่ตรงเนินอ่ะไม่ใช่ตรงนั้นอยู่ตรงเนิน ที่เห็นเป็นสันเขาไหม
เห็นได้สันขวานนะ
เอากุ้งมาดิครับเดี๋ยวเหี้ยอะไรล่ะ
เก่าเหลือเกิน
ไหนวะ
พี่ลองวิ่งไปอยู่ตรงต้นไม้ดิ
น้องเห็นละ
เนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ย เนี่ยสันเขาเนี่ย
เห็นละเห็นละอีกตัวเห็นละอีกตัวละ
จุดฝากจุดทางนะ
ปั๊มยาก่อน
แป๊บรอแป๊บ
อยู่โคนไม้ โคนต้นไม้
ไหนวะ
มันนอนอยู่โคนต้นไม้ว่า
ไม่เห็นน่ะสโมกมีสโมกเปล่า
สโมกปลาไปแล้วเพื่อนปลาผิด
นั่นน่ะต้นไม้150น่ะ
Enemies ahead!
อีตัวนี้เนี่ยที่ยิงพี่อ่ะ
มันใส่ชุดสีด
เบื่อแต่มันเลย ต้องวิ่งละ
ไหนวะ
ข้างหน้าน่ะ เนินเขาอะ
ำเออนั่นแหละ
ตัวนี้เนี่ยที่ยิงพี่
โอ้ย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 
ว่า
ไอ้สัตว์
ทองทอง
อะไร
ไม่ต้องร้อง